โอ้ พังรถ พังรถ โอ้โห โอ้อันนี้ <laughs> ทำไมแต่ก่อนมันแหลกทำไม คอมผมมันแหลกกับฟิสิกส์มาก แต่ทำไมมันไม่แหลกแล้ว เอ๊ะ น่าคิดนะ ขอโทษที่ คลิปนี้อาจจะไม่มีเสียง <laughs> อันนี้มาแข่งมา โอ้โห เพราะว่าไม่มีลำโพงนะ ตัว ซี พี ยู ไม่มีลำโพง แล้วก็ไม่มีลำโพงมาต่อ อันนี้เมื่อกี้ขับอะไรเนี่ย เดี๋ยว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 มองปุ่ม มองปุ่ม แล้วเราก็อยู่กับช่อง Mick RO นะครับ โอ้ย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  โอ้ย สมจริงมาก แต่ว่าบล็อกแดงนั้นว่าจะสะดุด แล้วก็เป็นอุบัติเหตุที่ที่เพิ่มขึ้นสูงมากกว่าเดิม กดรีกด R นี่เห็นไหมง่ายดีนะ เป็นสไตล์ด้วยนี่ ไม่ใช่อย่างนี้ จู่ๆมันก็ คอมเอ้ยมันก็ ไม่แหลกฟิสิกส์ไม่แหลกแล้ว งงมาก เดี๋ยวเรามาดูกันมีอะไรบ้างมีกี่คัน เริ่มมานี่ขับรถตู้เลย อ่า รถไม่มี ไม่มีภายนอกก็มีโอ้ยอันนี้ดีเนี่ย อันนี้เท่อันนี้เท่ อันนี้ Roblox ทั่วไป อิสโคเฉยอันนี้อะไร อ่ารถอันนั้น เดี๋ยวเราค่อยๆดูนะ นี่นี่ รถอ๋อรถแข่ง อ่ารถแข่งอีกอันอันนี้รถแท็กซี่รถ เพียบ ออกตัวเนี่ยจอสั่นสั่นมากสั่นสั่นแรงมาก โอ้ยเร็วมากโอ้โหอันนี้ โอ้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  จะไปทางไหนดี โอ้ยดีฟดีฟดีมาก ไปชนกันชนชนเพื่อน ไง อู้ โอ้ โอ้ โบล โอ้สูงมาก นี่เห็นไหมตรวจตรวจอะไรเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ เนี่ยเนี่ยมันมันมันเลขเยอะมากเมื่อกี้ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นนั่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 นโอ้ยนี่ไงตรวจแรงอ๋อ นี่ใช่ไหม โอ้อันนี้ตรวจที่อยู่ใช่ไหมไม่เข้าใจแฮะ โอ้ยมันยืดจังเมื่อกี้ มันอ่อนนะ โอ้โหเมื่อกี้ เบรกไม่เบรกมันไหลแล้วมันไหลมาโอ้โหโอ้เห็นไหมโอ้โหไม่เป็นไร แล้วเพื่อนนี่ขับรถ รถ วัดเอ้ย รถขับรถแปลกๆมากผมช็อกมาก โอ้โหดูดู โอ้เบคอน เกิดอะไรขึ้น โอ้เดี๋ยวเราช่วยนาย ขับรถหลอนมากแต่ละคนโอ้เบคอนเบคอนรับไม่ไหวโอ้โหเบคอน มาเจอกับโอ้โหเพื่อนมาสร้างความแหลกให้นี่โอ้เพื่อนจะมาทำความแหลกให้กับเบคอนโอ้โห เอาเอาเพื่อนเข้าไปละ เอาเพื่อน โอ้ปวดหัวมากแมปนี้ทำผมช็อกเพื่อนขับรถกันปวดหัวหนักมากโอ้โห โอ้ แล้วไประเบิดโอ้เบคอนโอ้ มันยังไปเล่นได้ โอ้โหรถดูสิครับโอ้ เลโก้ว้ายภาพสั่นลายตามาก อืมอืมอืม พังไม่พังอุ้ย โอ้มหัศจรรย์ ว้าว โอ้ โอ้ แต่ชนโอ้โหถึงกับเละเลยชนทีเดียว บดกันเลยน่าจะบดไม่ไหวแน่ดู เราต้องเข้าไป โดนบดเหมือนกันด้วยไม่งั้นโอ้โอ้ โอ้แหลกแหลก โอ้เป็นเศษกระจินกระจุย ติดแล้ว อ๋อติดติดติดเออโอ้ โอ้อันนี้อะไรโอ้ my god ปิวมาไกลมาก ดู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  โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้อันนี้อันนี้งงมากอันนี้คืออะไรไม่ใช่ teleport เลย มันเหมือน teleport แต่มัน คืออะไรครับ ฮะ คืออะไร ผมงงจะขึ้นเขายังไงเนี่ย โอ้โห อ่า ก็เอาเป็นว่า อันนี้อะไรเอ่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดใจ กดติดตามกดแชร์ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครอยากจะเล่นแบบนี้ก็อยู่ที่ลิงก์ด้านล่างเลย คลิปนี้ ไว้เจอกันคราวหน้านะครับผม บ๊ายบาย